จหน้อยห่จังใช้น้ำล้างเนาะงก่โอ้ขวานขึ้เลยจะไม่ขวานนั่งเปาคของเหรอ่อัทย้าอัศยเออต่างขาใส่พร้อมกันก็ได้าศัยิ่งยิ้งห่ะยืนอยอ่ฮะเขียนเข้นผ้าขาไอ้กว่าเหรอเขีนไหตัที่แล้วลืนผ่าขาไอ้กว่าเนาะเขีน จะน้อยจะน้อยใส่บาตรแล้วก okay. yeah, ็จะกินกูบาตรได้กินก่อนเนาะสันก่อนสันน้อยเราพูดเรื่องอะไรนกูดเรอเพื่อให้เดี๋ยวพิ่นไปกองทอดยางกนก่อนมีเป็นกองบุญแม่เขาเหเห็นทงแม่เ่าสามกองทอดชิญยางตอนใส่บาตรก็จงสิไทยบัตนึงเนาะือนี่แม่นิยางเบื้องเขื่อนนะขึนตงลายเอยางบุญ ไายเดือนเป็นตอนเหล้าวไหวเนาะมาสุดก่อนเห็นนกระเนี้ยกำลังขุดดินตอนอลูกมาสุดก่อนกำลังขุดดินเห็นที่ว่าเหล่ว่ายอกันยี่โม่สมบูรณ์ปอนไหนโมท่านสมบูรณ์ปะยังเลยเออแม่น้อยยังสีทาสียังไอยู่ยังสีหายยังก็ที่เอาไาว้ายเราบ่หอดเรอเดือนแต่ว่าโง่เหตุลูกจะถ่ายลูกจะถ่ายได้แม่อนุญาติถ่ายเอดใช่ทั้งหนอกก่อนก็ได้ถ่ายเลยก่อนเลยเป็นเหล่าวิจัยว่าถ่ายไหม มีไทยเพิ่นเบื่งข้างหน่อก่อนก็ได้อนือเอฟซเพิ่นเบิ่งางหนเมนเพื่อนเนาะเพิ่มเฮ็รมีล้างอีร้างนึ่งแม่นยู่นเนาอยู่ในตัมเงือกนเนาอยู่บนแของกานของนไคีกายเบิ้งเนากอีน่เพื่อนเนืนเพิ่นอยู่เพ็ดแบบเพ็ดแทนตัวล้งตัวกอนเนาะล้งตัวเบืองนะเฮ็ดแท่นล้งเบืองนั่นเนาะเฮ็ดแท่นล้งนี่ก็พี่เจม่นเรียวเจียเมียพี่หนาเป็นพี่เจียมีอะไรเนาะ เมนเฟื่อนลังเก่าอยู่างๆกันใกล้ๆกันเดี๋ยวตอนอยู่ตอนทำอาหารเลยทงอิจมได้ไดีเียมสีใสบาเกีมนคุณอยู่บ้านคอยใส่ยู่นเวทใสออกะไรก็เปีดมันนี่คืออะไรเนาะเอาเกียมใสบาเงเป็นใสบาสใส่กเนาหาบาดนยเอาหาบาสวะปัดที่หาบาสพ่อโยนก็เออพ่อครบอยู่หาบาสพดเกือบบวะพดแล้วเว้ย ใส่วานเขาปดเกลอเ้ยจน้อยยังขีเขาใส่วานเนาะเขายังต่อคิวเขาถ่ายอัายอัายอายเอาถ่ายอายคนมาใส่ลาดีเมกัซโซรซิบแตจริงนะเราจะใส่กับจิงานเขาก่า่ปูดใส่น้ำลังปิดถ่ายก็สูงเนาะใจมดกบาทนี่

เนาะล้างจากใส่แดดล้างจากใส่แดเพากัดเรือมานจะเปิดฟอร์ไดกัตกับพี่ปูไม่หมนมาลองใส่เนาะเฮ้ยมันเรือทัวร์เรืออยู่เรือกินเนาะจะกินเอาทอไปอีซังพุดดูดพี่โบตรงตัวเสียบไว้เลยของโซ่ไอ้เนาะกูดกำลังใส่พี่ถ่ายเนาะมวนถ่ายด้วยมวนถ่ายหอบเสื้อเป็นแบบมอสลำเหลืองเลยมอสอนวะเราคนกำลังมอสเหลืองเนาะ ไปเข้าไปฮะไอเบิก่อนไอ้ิตามไอ้พิียนเบิรงแมนใสบาฝลนเนาะมันตี่อแมนเป็นโมบุญนาะเาอ่อนนะฮูสุนก็นาาหัดสัางไปมใส่สมาธิเนี่ยใส่เนาะย่างไยังจริงจังเมื่อยแน่นอนเลย เราติไปอยู่คือใส่ป่ะเจ้าเอาใส่แล้วเนาะใส่แล้ว่ใส่ก้อนหูด้วยเนาะเปิดสากเปิดสากเปิดสากยังไงตอนทิ้งาเขาจะกินเขายังเชื่อออกเมื่อไปกินเขาแนงแหล่คนแรกที่ช่วยสเลยเพราะว่ามีดองอยู่เลยดองเออมีดองดองอยู่ปากสิกินหมดแล้ว่าใส่บ้านเราต้องเหลือเนาะบทขัดใส่เบิร์ตในบอดี้เนาะเาต้องใส่เหลือเคเราต้องเลยอยู่เลยกิน อันนี้บเรือแต่จาเราเพิ่มเนแล้วเนาะเงีนบาทเก็บขึ้นรถหยางไปก่อนโอ้ยเพราะว่าทั้งหยางเนาะทั้งลุมเมืองตีปืนนี่เป็นพีนพับบาทว่าจ่ค่อดเกดเกือบยังเนาะปกดเกือบให้ใส่บาทให้มันเดเกือบไปจ้ เซเดหูซื้อกันเลยบ่หอนบหุ่นบ่บ่เมยบ่หล่าบ่อ่เมย์ืูซี่ออหอนจังเซเดบ่าวบาซิกอหอิกอินใจปกติเดียกับคนกาว่าเาว่านะมักไม่ซีบ่เอาไปใช่บาทใช่บาทนี่ต้องใช้เป็นครูนะไม่ได้เลยแว่าส่เดียจะเป็นการทะเลาะวิวาทงงจิ๊บจิ๊บิ๊บจิ๊บเลย่เดียวปการทะลาวิวาทเนาะจิั แหงกูบ่าเพิ่งมาโอ้ใส่เดียวโอ้ตีกันหน่อยส่เดียวใส่เดียวสาเดียวนี่หม้อนี่บ่เป็นหยังเนาะใส่อยู่เฮือนบ่ฮอดอน่นคือใส่อยู่ในวัดเลยนี่แม่คือมันเหลือเนาะเฮาสิกินข้าวใช่ไหมเฮาจะสิกินข้าวกินหนาเนาะท้ายแห็กูว่าเนาะมาสิน้ำมันเลยเนาะจะน้อยเนาะพวกกูว่ายยางลบเนาะเพราะว่ายันออกหอนออกคน ไปแล้วมิดแล้วะอไรใส่เรามนนอยากเาหัวพนเราจะไปชี้เทือนก่อนเราอยาบูมอหัวเาจะขาวดีัวมืดหน้าเาขึ้นสูงเิ่นีกรตนัออยู่หน้าสิเอาขึ้นสูงทำนี้เลย ประมาณนี้แหละเพื่อนจะวะแมนเราจะขึ้นสุงตอนนี้เพราะมันขเออกันกันงูขึ้นมานอนกอดกันง้งเี่ยตก็พอีสสั่งีสขึนอันนั้นสัตอมอดมอีกอดอีกอดอีกมอดอีกมอ่อีบ่อดอีกมอดอีกออีกมอดอีกมอดอีกออีออีีออีดอกอดออ

Batu tanah Những nhạc, những nhạc, nhạc, những nhạc, những nhạc, cái này những nhạc, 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 để máy mà ขอเพลงอะไรลอยล้านไปไหวนิดเน่ะขอให้จุทูปาหรือใครเห็นไหมแนแล้อย่าหนามเสียบานอย่าหนามเลยกินเขากินนามบางทีชีเดินทางเมื่อปักเซ่ยอ่ขอไม่งมีงานดองเนาะ้องมู่ปักเซาน้คุณบาอาจารย์คุณคูแกนให้นะทั้งจากกินเขาเชิสั่งของยังแหล่ว แขนนมกคนต่อต,ต่อแขนเอ้าตีข้อมัแขนมึงใส่รูปเขามีใส่รูปข้องะไอยูบิ๊กจะสาวจะเหมจะเาอนจะเช้ากอนจะสาอีสเจะสาวเมนหตัวอาจารย์เนาะจะไงเนาะเาจะซื้อไอ้บัตรนึ เป็นอมอเนาะของทีมงานห่อเองนะมาแต่ว่าสีบุกครบแน่พาานเพราะว่มามาทางไก่ผมเข้ามาทางท <im it> างไก่เลยแหวนกบปะนี <im it> แ้แกวไปเวียงจันเนาะแหวเป็นดีวเวี่งจันน,น,นี่คิดสมองคิดสม์ทยังเลยรีิวกันไปเลยเนาะเลยโดยสาริงเข้ากันีีว่าแต่ว่าแต่มาแก่ทางไ ແມ່ນຢູ່ຫັ້ນພານລູກມານະໄດ້ໃຊ້ອີ່ຫຍັງເອົມິີ່ຫຍັງນີ້ອງ2ກລະິບ

แค่นังได้แค่แนวรองความมุสิมกับหนาวหนาวบรินซอหนาวหนาวน้อยห้อจังสีอาหารต่ออย่เนาะจะบานนึงอะไรงเจอกันอย่เนามกเงินม่เนาะสว่สดีเจอกันเนาะจมผ้ามาเบิ่งบานเบิ่งสองล้างไม้เนาะล้างบางกรนอเขามาขี่ผาบนนี้ครับรถมานีกจ้ะ พ่อท่านมียังมีแต่ดินนอกตอนนะั้นท่านก็ต้องบุกเบิกแมนชีแดีมาปูโรยสารทางดังมูปูของปูเนอ้องกับปูดเด็กแมนวะแมนคนหนาตาคือ,อพี่น้องพี่น้องของนาะพี่น้องขอ,องคนะูน้องไอ่น้องโอ้ไอ้น้องขอวะแมนออกมาจากเกลือนบุญเอาอกองบุญไปส่งอยู่ที่วัดไากันไปเบิดเกลือนลังใหม่นี่แหละไหลแลวไลๆเดี๋ยวดิยังจะใช้ลังขาหรือตีลังขาวเนี่ย ใส่หลังคาโบใส่พื้นใส่กระโหลได้ปะด่าใส่บางเลยโอ้ยไม่ได้สีเขี่ยมขึ้นเนาะปมาปีใหม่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 สักคนก่ได้ปีใหม่เล่าปีใหม่เล่าดิขึ้นปีใหม่ประมาณพฤศจิกายนสามจริงจริงเลือนดไม่เนาะประมาณส่วนจะนอนแต่สิ้นทายให้เบิ้งเนาะเลือดกับอนให้เพิ่มมากมาเบิ้ง บัิ่งลงมุอช็อตไฮบันน้อยนึงเดี๋ยวนี่เนาะแม่นเพื่อนเจมเพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่เพื่อนเนาะยังอัดหลังคากับปูกระโดงยังนี่แหละเดือนซีเพื่อนเนี่เพิ่งจะได้ขึ้นเพื่อนใหม่เอาอย่างขผมมาเบิ้งมีหลายห้องนอนอยู่นี่เนาะกลางเติบกลางเติบหาห้องนอนพอดี สามของนอนบ่แกรอันนี้จะเป็นห้องรับแขกรห้องผมเมนห้องพวกห้องรับแขกเนี่ยซีเมนทั้งข้างนกับห้องนอนนี่กันอีกบ่อันนี้ห้องนอนนี่เป็นห้องหนาบรวมบ่เออนีห้องนอนมีห้องหนาบเนาะผมโอ้จองไปก่อนเด่ะห้องเจี๊ยบห้องนั่นห้องพอกับแม่อ้าววันนี้ดิเป็นเพื่อนคู่อะห้องนี้โอ้วันนี้เห็บเป็นเพื่อนคู่อะอันนี้เพื่อนคู่สีของนอนตี สีของนอตดนี่เป็นเพื่อนคั่วคัวอันนี้คือสตูดิโอโอ้สตูดิโอตัวนี้เขาทั้งหนาเลยวะสตูดิโอเกวฮะพี่แจ็เป็นแก้วโอ้ประตูบางเอียงเชฟเป็นแก้วเอาไหนน้องเขามาเบิรงให้ขาวๆก่อนเนาะบัดทอนคือเพือนไม้ยังสิได้เจอกันไม่อีกเท่อนึงเนี่ยนี่มันมาเพือนบุญเพิ่นซื่อเพือนตัวนี้แคบเนาะมีน่าแคบ โอ้เหใครมาทางนอกเอาหมดเน่ยก็คือเก้าเลยบานปีนเข้ามาทางในเป็นห้องหน้ามัดแน่ะนี่เป็นบนนอนเนาะพ่อเก็จะสุขุมมากไปจ้าขวดนั้นเขาถ่ายอยู่เนาะไปหาเขาก่อนโซ่หน้าก็บิ๊กไงมันถ่ายอยู่เพื่อนเจมเขาเข้ามาเอากองบุญไปไว้ รชเลยตีก่เป็นจริง้าพอแม่นอ่เข้าเอาอนุญาตปิดคลิปผ่าบรรยากาศอุอุนเนาะปิดแล้วป่ยิดแล้วจอม่บ้านเป่นเรื่องเนี่โมโมอ่านอ่คิปก่อนคิปมู่้านนี่เป็นรางาทีเนาะคลิปวีประมาณวปลายนี่แหละมเป็นสามชิปแม่มันอเเนน้อยเนาะแม่เอาะอนุาตปิดคลิปผ่าบรรยากาศแม่นอนเปียนกองบุญและ นตสิไปส่งกองบุญอยู่บัดเาเจอกันบุกานาเนาะี้เจอกันบุกานานะฮังมาเบอร์นเนาะว่าเปีใหม่เพิ่นก็สิไปไ้กบระทันหูเนาะแย่งกันปี่ไหมฮะปักเสียบ๊ายบายเจอกันพรุ่งน้า